ว่ากันจัง ว่ากูไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ อย่าให้กูเจอเดินสวนกันในนรกนะ จะหัวเราะให้ฟันหัก ฮัลโหล เมื่อเช้าเองส่งข้อความอะไรมา แล้วเองก็กดยกเลิกอ่ะ ไม่มีอะไรครับพี่ ผมเปลี่ยนใจแล้ว เกรงใจพี่ บอกมาเถอะ เราเป็นเพื่อนกันนะมีอะไรก็บอกกันได้ อย่างน้อยๆเพื่อจะได้สบายใจอ่ะ ผมขอยืมตังค์สักสองพันครับ เดือนนี้ช็อตจริงๆ ไม่น่าถามมันเลย เย็นนี้อย่าลืมคนละครึ่งนะ กูไม่ได้สมัครว่าเพื่อน กูพูดถึงค่าเหล้าอ่ะ ออกคนละครึ่ง ไม่ใช่ให้กูออกคนเดียว
ลุงคะ หนูเบื่อพวกชาวบ้านที่ชอบว่าพวกหนูมาหลอกลุง ใช่ค่ะลุง พวกหนูรักลุงจริงๆ
หนูก็บอกเขาไปสิ ว่าหนูชอบลุงเพราะความหล่อ ไม่ใช่ความรวย
หนุ่มช่วยซื้อปลาทูยายหน่อยนะ กินปลาแล้วจะฉลาดนะเชื่อยายสิ
แล้วค่ายังไงครับป้า
เข่งละสามสิบสามเข่งร้อยจ้ะ
อืมงั้นเอามาร้อยหนึ่ง เข่งละสามสิบสามเข่งก็ต้องแค่เก้าสิบอะดิป้าเอาผมไปต้องร้อยหนึ่ง
ป้าก็บอกเองแล้ว กินปลาแล้วจะฉลาด
มึงชวนกูไปกินเหล้าบ้านมึงอะ แล้วถ้าขากลับกูเจอด่านเป่าทำไงอะ
ก็แดกข้าวเข้าไปเยอะๆ พวกข้าวเหนียวเงี้ยช่วยได้
มันจะทำให้เป่าไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ตอนไปอยู่ในนั้นจะได้ไม่หิว
รับสมัครคนไปลอยกระทงด้วยครับ คุณสมบัติก็มี ว่ายน้ำเป็น ทนความหนาวได้ แล้วเป็นคนนอนดึก ส่วนรายได้นั้น ขึ้นอยู่กับเงินที่เก็บในกระทงได้ จะแบ่งให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจทักมานะครับ รัฐบาลให้ สองพัน แต่ต้องสแกนหน้า แต่ถ้ามาหาพี่แค่แก้ผ้าหน้าไม่ต้องสแกน แรกๆก็เข้าตา ต่อมาก็เข้าใจ คบคบไป เข้าทาง พอรักจืดจาง เข้ากันไม่ได้ คืนนี้ไม่อยากไปลอยกระทงเลยอ่ะ กลัวแม่คงคาทัก เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่คนนี้นี่ อาจารย์เบียร์ครับ วันนี้โครงการคนละครึ่งเขาให้ใช้เป็นวันแรกแล้ว แต่ผมสแกนใช้ไม่เป็นน่ะ พอสแกนจ่ายไปให้ร้าน มันดันกลายเป็นเงินผมเต็มๆเลยอ่ะ รัฐบาลไม่ได้ช่วยออกครึ่งอ่ะ มันต้องสแกนยังไงอาจารย์
ถ้ามึงอยากได้คนละครึ่งแต่โง่ขนาดนี้เอาคืนรัฐบาลเข้าไปเถอะ ให้คนฉลาดฉลาดเข้าไปใช้ โง่ๆอย่างมึงอย่าไปขอเลยคนละครึ่งอย่าไปลงทะเบียนให้เสียเวลาเลยปล่อยให้คนที่เขาฉลาดฉลาด
ก็คนไม่เป็นเรา
ถ้าโง่แบบมึงน่ะคืนรัฐบาลไปเถอะ